แสนไกล
สวัสดีครับคุณสุครับ
แอบมอง สวัสดีค่ะ
เอาเลยซ้อมเพลงอยู่แล้วเอาหน่อยดิ
ซ้อมเพลงซ้อมเพลงเลยเปื่อยไป
อ่า มีความรู้สึกว่าจะได้ร้องไงเพลงนี้เห็นพูดอยู่
มีความรู้สึกว่าซ้อมไว้หาได้ใส่งาน
ฮะ
ซ้อมไว้หาได้ใส่งาน
อืม
ซื่อๆค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ อำเภอศรีราชานะคะเครือสหพัฒน์
จังหวัดชลบุรี
สนามบินเก่านะคะ เราเล่นอยู่ที่ศรีราชา สนามบินเก่าเครือสหพัฒน์เด้อพี่น้อง ก็ วันนี้น่าจะเป็นวันที่รถเยอะวันหนึ่งนะคะ เป็นวันที่
ออกมาตั้งแต่ 11 โมงเลย
เดินทางกันไปเรื่อยๆออกมาประมาณ 11 โมง
ก็จะบ่ายสองแล้วยังไม่ถึงโคราชเลย
ต้องเร่งความเร็วหน่อยใช่ไหม
คุณสุเป็นคนขับนะครับผม
โอ้นาคจา สีกา ขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวร มาห่มกาย ปฏิบัติแบบองค์ รัก รัก เด็ก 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 ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงใจ เอื้อแผ่บุญ ให้ไปถึงโยม ต้องเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะนาคอย่าลดละ จะข่าวครึกโครม อย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมม คอยสอนญาติโยมทุกๆวัน จะจากกันไป รัก รัก เด็ก เด็ก
เคยร้องเพลงแนวนี้บ้างปะ
ไม่เคยค่ะ
อะ
เขาเคยค่ะเขาเคยลอง จะจากกันไป ใจแทบสิ้นละจากไปครองสิ้น เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นและเคยเห็นทุกวัน นมเนยเคยฉัน ตลอดมา ลองบ้านไหนได้อยู่
แต่ชอบไหม
แต่ได้นี่ได้นี่เดี๋ยวสอบมักมัก
เห็นร้องจังเลย มีความรู้สึกว่าจะได้ร้องหรือยังไง
มักอยู่ค่ะ มีความรู้สึกว่าจะได้ลอง
เฮ้ย เหรอ
มางานไหนกับงานหนึ่ง งานบวชกับคักนี่ล่ะ
เหรอ ไม่หิวข้าวไหมป่ะ
หิวค่ะยังไม่ได้กินเลยแต่ว่า
หิวทำไมไม่จอดล่ะครับ
ไม่พี่ต้นบอกว่าจะไปกินโคราชแต่ตอนนี้คือน้องชมพู่ก็ขี่รถตามมาตามตูดกันมาแต่ว่า
อ๋อน้องชู่ติดตามมา
หนูก็เลยว่าจะโทรหาน้องว่าหิวข้าวไหมมันกินข้าวหรือยังเพราะว่าหนูจะ ไปหาที่ จอดกินข้าว
จอดตรงไหนก็ได้มีอะไรกินก็กินไปก่อน โคราชอีกกี่โลเป็น 100 โล
ป้าต้องถาม พี่ต้นว่ามันไม่ไหวแล้วเราต้องกินข้าวอ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวเราถามให้โคราชอีก103 โลคิดดู จะเป็นลมคาพวงมาลัยนะคุณสุสายใย
แอบมองหน้ากลา
เต็มเสียงเลย
รักรัก เด็ก เด็ก แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกละขอให้มีโชคมีราศี
อ่ะลองเพลงร้องเพลงแม่พุ่มพวงหน่อยดิ เอาสักเพลงสักหน่อยเนี่ย แม่พวงก็
ก่อนเคยรักกันดังดวงใจ พอรู้เธอมาเปลี่ยนแปลไป ดังดวงใจจะขาดร้อนร้อน
ไม่ขันหมากหน่อยได้ไหม เพลงมาตรฐานของแม่พุ่มพวง
เออ
<laughs>
เสียงแหบเพราะมีเสียง
สุดยอด
เอย
ทางกระแทกนะครับมือจะสั่นเลยครับไปครับ
เสียงเขาได้ฟัง วังเวงเออ แวว สิ้น หวังแล้วรักเรา จึงเศร้า เห็น ขันหมากเขาแห่มา น้ำตานองเออ ชะเง้อมองโอ อนาถ เทบขาด ใจ
สุดๆครับ ฟังเพลินๆครับแฟนคลับ FC ครับผม สุสายใย
โอ้ คุมารและคุมายต้องกลายกลับ ปลาลับแสนเลวล้อเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อน สะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอน หนึ่งพรรษาลาบวช ปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึก สึกมาก่อน ทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์ เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ วาดวิมานเอาไว้ เวลารู้ จะเคียงคู่แนบข้าง สร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำเพื่อนตำต่อ จะไม่ขอฝันค้างเลิกร้างไกล หนทางรักมืดมัว สลัวแล้ว เขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแต่งงานใหม่ เห็นแล้วเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญคล้ำช้ำระดี ต้องอกหักรักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม่คันมาก หญิงคนอยากน้ำตาเมินหน้านี้ รอให้หม่นมองมัวชั่วชีวิต เหมือนชาตินี้บาปนำ ช้ำใจไปนาน
สุดยอดครับผม คุณสุสายใยนอนเต็มที่
ไผว่า
นอนเต็มที่มีเสียง
นอน 4 ชั่วโมงหนึ่ง
ก็โอเคครับ สุดยอดน้ำเสียง
โทรหาน้องกันนะว่ามันหิวข้าวบ่
เอาเลยครับผม คลิปนี้ก็เพลินๆ บรรยากาศเดินทางเข้า ชลบุรี อำเภอศรีราชานะครับผม งานคืนนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี ใกล้หวยออกแล้วให้มีความสุขทุกคน ถูกหวยทุกท่าน
โอ้ย บ่ได้ซื้อหวยไว้ติ
ซื้อไว้แล้วครับผม
รถมันดังเองหรือกุญแจป๋าไปโดน
อะไรนะ
รถมันดังเองหรือกุญแจป๋าไปโดน
อ๋อ ผมสะเพร่าอะ
ต้องถามก่อน
ไม่ ไม่ใช่รถดังเองครับผม
ถ้ารถมันดังเองอะ แสดงว่ามันต้องออก
ไม่ใช่ครับ ผมเอาเอวไป
กุญแจ
ทับกุญแจครับ เอวผมไปทับกุญแจครับผม
ที่มันแบบบีบตีดตีดตีดนะ มันเสียงดัง
โอเคครับ ไม่ใช่ครับ ผมเอวไปทับกุญแจเลยดัง โอเคครับ สวัสดีครับ นี่เดินทางดูบรรยากาศครับผม นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ยังไม่ถึงโคราชเลยครับผม หิวข้าวแย่แล้ว
หิวข้าวบ่ล่ะ
น้องชมพู่ตามหลังมา
เนาะ หากินข้าวก่อนเนาะ
โอเคครับ สวัสดีครับ